สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Thai Lemongrass ค่ะ มาเจอกับสาวใต้บ้านนอกในดงผู้ดีอังกฤษอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาเปิดวิดีโอใน Greenhouse นะคะ เพราะว่าเราจะให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้นะคะบรรยากาศที่อังกฤษเป็นยังไงบ้างเนาะคนวันนี้ลบหกองศาค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าในสวนเรามีเกล็ดน้ำแข็งมากขึ้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวอย่างที่เราสัญญาไว้คลิปที่แล้วนะคะ ว่าเราจะมาบอกให้ทุกคนฟังว่าบันไดเงินเดือนของเราเป็นยังไงตั้งแต่งานแรกจนถึงงานปัจจุบันตอนนี้นะคะ ที่อังกฤษเนาะก็เราทำงานมาสามงานภายในสามปีกว่านะคะแล้วก็มาดูกันว่าขั้นบันไดเงินเดือนเรามันเป็นยังไง แล้วก็เรามีวิธีทำยังไงเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่พยายามจะพัฒนาตัวเองอยู่ที่อังกฤษนะคะ ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูสวนหลังบ้านของข้าพเจ้าก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็แย้มๆให้ทุกคนดูก่อนนะ ไปค่ะ หนาวมากทุกคน คือนี่ออกมาจาก Greenhouse นะคะ คือใน Greenhouse ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็คือคอพับไปหมดแล้วค่ะ สิ้นพระชนกันไปหมดแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ตอนนี้คือน้ำแข็งมันแบบว่าหนาขึ้นกว่าคลิปที่แล้วที่เราพาทุกคนมาดูเนาะ ทุกคนลองดูนี่พอแบบเรากำมันมาใช่ไหมคะ โอ๊ยไม่เอาไป นี่ทุกคนเราสงสัยว่าเราจะเอาไปทำบิงซูได้ไหม คืออยากกินบิงซูมากขณะอากาศหนาวๆแบบนี้นะ แต่ก็คืออยากกินนะทุกคน นี่คือแบบว่าหนาวจริงนะ ถ้าอากาศมันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันหนาวกว่าตอนหิมะตกนะ เรามีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ นี่ เดินเหยียบย่ำไป ก็กรอบกันเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าต้น Swiss Chard ของเรานะทุกคน นี่ทุกคนมาดูกันใกล้ๆ นี่น้ำแข็ง คืออยากกินมากเลยอะ อยากลองชิมหน่อยสิ มันก็คือน้ำแข็งขูดอะ อยากลองเอาไปกินจังเลย กินดีไหม นี่พอเราแบบรูดมันออกมาใช่ไหมคะ นี่ มาเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบโอ้ยอยากกินมากน้ำแข็งขูดแบบใต้ นี่คือแบบท้องฟ้านะคะ ก็จะใสกิ๊กมากเลยค่ะ แต่ว่าอากาศคือเย็นมากทุกคน ก็ Brussels sprout ที่เราโชว์ให้ทุกคนดูวันก่อนนะ แข็งมากทุกคน คือยก ยกนางไม่ขึ้นแล้วอะ เพราะว่านางติดแงกอยู่ตรงนั้นอะ อืม กระหล่ำปีค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาลองเช็คสระของพริกอีกรอบนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ แข็งหนักกว่าเดิมทุกคน ไม่มีการละลายเลยอะคือแบบว่าแข็งโป๊กมาก คือนี่คือมันเป็นบาเรลใหญ่มากนะคะ คือทั้งบาเรลเนี่ยคือแบบ แข็งเลยค่ะ แข็งทั้งแข็งทั้งถังอะทุกคน ก็ให้ชมบรรยากาศแบบไวๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันค่ะ ไปหาความอบอุ่นกันในบ้านนะคะ
คือส่วนผสมยำเห็ดของเรานะคะ มีมะเขือเทศเขียว แล้วก็มีต้นหอมนะคะ หนังหมูที่เราหั่นกันเมื่อกี้เนาะ แล้วก็มีเอ่อแครอท แล้วก็อันนี้ค่ะกะหล่ำปีด้วย แล้วก็เราใช้มาม่าแค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป แล้วก็เครื่องมาม่านะคะ แล้วเราก็จะตบพริกใส่เพิ่ม แล้วก็บีบมะนาวด้วยนะทุกคน เติมน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวมาทำด้วยกันนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เห็ดเราก็ลวกอยู่นะคะ นี่ ระหว่างที่รอเห็ดสุกนะคะ เราก็เอาอันเนี้ยผักที่เราหั่นไว้นะคะ มาไว้ข้างบนความร้อนนิดนึงเนาะ หนังหมูนะคะ ตอนที่แบบมันร้อนๆอยู่นะคะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ นี่ก็มายำจ้า ความรู้สึกของเราได้กินหนังหมูแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับได้กินตีนไก่ไปด้วยเลยอะ เราคิดว่ามันน่าจะแบบว่าเป็นไขมันประเภทเดียวกันนะคะทุกคนนะคะ นี่ เครื่องมาม่าค่ะ อืม อร่อย เราน่าจะไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วค่ะ ยำเห็ดรวมของเรานะคะ น่ากินไหม ไปค่ะ มีคนนอนหนาวนะคะ มีถุงน้ำร้อนให้นางอยู่ข้างๆนะคะ เผื่อว่านางจะหนาวเกินไปนะทุกคนนี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิวของการ นั่งกินมื้อเที่ยงของเรานะคะ นี่
มาเลยค่ะทุกคนมาชิมกัน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเล่าให้ฟังเรื่องการทำงานที่นี่ของเรานะ นี่มายั่วๆทุกคนก่อนนะคะ อันนี้คือหนังหมูนะคะ แล้วก็แครอท แล้วก็เห็ดค่ะ อือหือ ทุกคนอยากบอกว่าได้กินอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อาหารรสชาติไทยๆนะ มันแบบว่า ถูกอกถูกใจมากเลยค่ะ อันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากกินนะ แต่เรายังไม่ได้กินเป็นเวลาสามปีกว่าแล้วเนาะ ก็คือ หูหมูค่ะทุกคนอยากกินมาก ใครอยู่ที่อังกฤษนะคะ แล้วก็อยากได้หนังหมูเนาะ เราแนะนำให้ไปที่เคาน์เตอร์ Waitrose ค่ะ ลองไปถามเขาเนาะ ที่ butcher ค่ะ ว่า เขาจะลอกหนังหมูตอนไหน แล้วก็ ขายได้ไหมซื้อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พนักงานอ่ะเขาก็จะดีนะ เขาก็ขายแบบขายแบบถูกมากคน อันนี้เราได้มาแบบอย่างถูกอ่ะ ได้มาแผ่นใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เราก็มาลวกแล้วก็ เอิ่มแบ่งแช่ช่องฟรีซไว้นะ เราเอามาใช้เฉพาะที่เราจำเป็นต้องใช้แค่นั้น แล้วก็ได้กินแบบนานมาก เราซื้อมาแบบว่า ประมาณสองโลกว่าค่ะ แค่ปอนด์นิดๆเองทุกคน คือแบบจริงๆแล้วอ่ะเขาจะทิ้งใช่ไหมคะ แต่ว่าแทนที่จะทิ้งเขาก็ขายได้เงินเนาะ มะเขือเทศเขียว เก็บตั้งแต่ปลาย เพิ่มฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตอนนี้ก็คือเพราะว่าอากาศมันหนาวใช่ไหม เขาก็ยังคงสภาพไว้ดังเดิมนะทุกคน คือนางไม่เปลี่ยนสีเลย เขียวอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ยังแข็งเหมือนเดิมนะ เนื่องจากว่าอากาศมันหนาวขึ้นใช่ไหมคะ เราเหลือสองลูกสุดท้ายแล้ว อร่อยมากทุกคน มะเขือเทศเขียวใส่ในส้มตำ ไม่ ในยำแบบนี้นะ โอ้ทุกคน เผ็ดมาก แต่ว่าแซ่บสุดๆไปเลยค่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้เวลามานั่งคุยกับทุกคนแล้วเนาะ ก็ เผ็ด อืม อืม อ่ามา ก็เราสัญญาไว้ว่าตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ว่าเราจะมาเล่าบันไดเงินเดือนให้ทุกคนฟังนะคะว่า ตั้งแต่เราย้ายมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยค่ะ เงินเดือนเราเริ่มอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็เราหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่พยายามจะพัฒนาเงินเดือนตัวเอง หรือว่าพยายามจะพัฒนาด้าน งานหรือว่า career path ของตัวเองนะคะ เราก็เริ่มงานแรกก็คือเป็น receptionist ใช่ไหมคะ งาน receptionist อะค่ะ เรารับเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปอนด์ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปอนด์นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเดือนไหนเรามีเอิ่มทิปจากโรงแรมมากหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับเงินทิปด้วย เป็นเงินเดือนที่ทำงานหนักมาก แต่ว่าได้เงินไม่คุ้มเท่าไหร่นะสำหรับเรานะคะ เราคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนงาน เราก็มาทำงานที่ Waitrose ใช่ไหมคะ ก็เงินที่ Waitrose กับเงินที่โรงแรมเขาก็ให้เป็น hourly เป็นชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราป่วย เราก็อาจจะไม่ ถ้าที่ Waitrose อะเราได้เงินเดือนนะคะ ถ้าเราลาป่วยนะ แต่ว่าที่โรงแรมอะเราไม่เคยได้รับนะคะ เขาก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแบบว่าขาดงานอะไรประมาณเนี้ย เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ซึ่งเราไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่กับการจ่ายเงินเดือนของโรงแรมเนาะ ก็ สองงานแรกที่เราทำเนาะ ก็จะเป็นงานที่เขาจ่ายเป็นชั่วโมง มาอยู่ที่ Waitrose นะคะ เงินเดือนของเรา เรารับอยู่ที่
พันสามร้อย ถึง พันห้าร้อย นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าถ้าเราทำงานเพิ่มชั่วโมงเพิ่มเราก็ได้เพิ่มประมาณนั้นเนาะ แต่ข้อดีของ Waitrose ก็คือทุกคนเขาจะมีโบนัสให้เราตอนสิ้นปีนะคะ เพราะว่าเขาถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนของที่ทำงาน เหมือนปีที่แล้วนะคะ เราได้โบนัสประมาณ เจ็ดร้อย ปอนด์ค่ะ งานนี้นะคะที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นงานที่มหาลัยออกซฟอร์ดนะคะ เป็นงานที่เรามีความภูมิใจมากๆ แล้วก็เป็นงานที่มันพัฒนาอาชีพของเราได้ ดีมากๆด้วยนะคะ กับการที่เราสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ เรามาอยู่ในตำแหน่งงานตรงนี้ได้ แล้วก็เงินเดือนเป็นเงินเดือนที่เราพอใจมาก เงินเดือนที่เราได้รับนะคะ เป็นเงินเดือนไม่ได้ base hours ก็คือ เราจะเราได้ได้รับเป็นเงินเดือนเลยทุกเดือนเราจะได้รับเท่านี้ ก็ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดู pay slip ของเราว่ามันเป็นยังไง ก็นี่เลยค่ะ เงินเดือนที่มหาลัยนะคะ เราภูมิใจมากเลยค่ะ พัฒนาการของเราใน สาม ปีนะ ก็คือตอนแรกค่ะ เราตั้งเป้าให้ตัวเองว่า ห้า ปีเราจะต้องพัฒนาให้ได้ ให้ให้เราไปถึงจุดที่เราทำงานที่มหาลัยได้นะ แต่ว่าเราก็ประสบความสำเร็จถึงเป้าหมายก่อนเวลาที่เรากำหนดไว้นะ ก็เป็นเรื่องดีนะคะ ส่วน สอง ปีที่เหลือที่เราตั้งไว้นะคะ เราก็จะพยายามหาวิธีการพัฒนา career path ที่มหาลัยนะ แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาเงินเดือนของตัวเองไปเรื่อยๆด้วยนะคะ โดยการที่แบบว่าตอนนี้ค่ะ เราเราก็จะมองหาคอร์สเรียน ฟรีที่สามารถให้ certificate เรา แล้วก็สามารถบอกบอกผู้จ้างงานนะคะ ว่าเรามีทักษะอันนี้เรามีเราได้ train อันนี้มาอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เรา เอ่อวางแผนว่าจะทำขั้นต่อไปนะคะ การพัฒนาเงินเดือนของเรานะ มันไม่ได้เป็นเงินเดือนที่สูงมากอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าเปรียบเทียบกับเงินเดือนของคนคนอื่นที่นี่นะคะ เราถือว่าเงินเดือนของเราอยู่ในขั้นที่แบบว่าโอเค มันไม่ถึงกับต่ำจนเกินไปเหมือนสมัยที่เราทำงานที่ receptionist นะคะ โอเค เราคิดว่าคลิปนี้นะคะ น่าจะเป็น motivation กับหลายๆคนนะคะ แล้วก็เราหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ